สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ จุดที่ยืนอยู่ก็ไม่ใช่ที่ไหนอื่นไกล สถานีรถไฟหัวหมาก วันนี้จะพาทุกคนมาดูคาเฟ่หรูย่านสถานีหัวหมาก ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ รถไฟฟ้า สายสีเหลืองและ Airport Link ค่ะ จากสถานีรถไฟหัวหมาก เดินตรงขึ้นมา มุ่งหน้าไปทางรถไฟฟ้า Airport Link ด้านซ้ายมือตรงแยกใหญ่ ก็เดินเข้ามาเลยค่ะ พอเดินเข้ามาเห็นบรรยากาศแล้ว หรูมาก เราจะกล้าเดินเข้าไปไหม ข้างๆเป็น Store Gallery ที่ขายพวกหินอ่อนหินแกรนิตค่ะ โห เห็นบรรยากาศแล้วสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันด้านใน จะกล้าเดินเข้าไปไหม กาแฟจะแพงหรือไม่ ตกแต่งร้านด้วยหินอ่อน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหน้าร้านก่อน สุดโมเดิร์นและคลาสสิกมากเลย มาฟังเสียงสายน้ำด้วยกันค่ะ โห สุดคลาสสิกจริงๆ นั่งเงียบๆ แล้วฟังเสียงน้ำ ตามองที่ปลาที่ว่ายวนไปมา สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวขอดื่มด่ำตรงนี้สักพักหนึ่ง ค่อยจะเดินเข้าไปในร้าน เข้ามาภายในร้านแล้วค่ะ นี่คือเมนูอาหารมีทั้ง Appetizer เมนู อาหารเมน หรือที่เราเรียกว่าเมนูหลัก และเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลย ดูบรรยากาศด้านในของร้านก่อน ก่อนที่จะสั่ง โอ้โห สวยจริงๆค่ะ ตกแต่งประดับประดาไปด้วยหินอ่อน โคมไฟที่สวยงาม มองลอดผ่านกระจกออกไป ยิ่งสวยได้บรรยากาศ นี่ค่ะการตกแต่งร้าน จะมาคนเดียว หรือมาเป็นหมู่คณะ ก็สะดวกสบาย เดี๋ยวจะหามุมของตัวเองสักหน่อย ขณะที่เดินมองดูความหรูหรา ก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยค่ะ วันนี้สั่งเป็นข้าวผัดกุ้ง แล้วก็เป็นคาปูชิโน่เย็น โอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลย นอกจากนั้นก็ยังมีเบเกอรี่เยอะแยะมากมาย สตรอเบอรี่ลูกโตๆฉ่ำๆเลย ราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ ถ้าใครที่อยากจะลิ้มลองก็เข้ามาได้เลย มาเบิลคาเฟ่ค่ะ สถานีรถไฟหัวหมาก ตรงขึ้นมานิดนึง ถือได้ว่าเป็นร้านที่สามารถเช็คอินได้อีกสถานที่หนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวจะไปพักทานข้าวสักครู่ค่ะ ก็จะให้ทุกคนดื่มด่ำกับบรรยากาศในร้าน ไปพลางๆก่อนละกันค่ะ ทานข้าวเรียบร้อย วันนี้มานั่งที่คาเฟ่หรูขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น ข้าวผัดกุ้งแล้วก็กาแฟเย็น แต่บรรยากาศวิวหลักล้านเลยทีเดียว สำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ